เรื่องของจอมปลวกอ่ะแต่ไม่รู้อ่ะอยู่ที่บ้านเราอ่ะเราก็ต้องเรียกกำจัดปลวกมา
เออ
เออแต่ที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบอาไหว้เอาน้ำแดงไปตั้ง
อืม
เรียกอาจารย์ที่มีวิชาอาคมมาอย่างเงี้ยจริงๆ
<laughs> เห็นบ่อยโอ้จะบอกว่าเห็นเห็นบ่อยจริงๆนะฮะคือถ้าสมมติว่ามันอยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกเฉยๆ
เห็นบ่อยใช่ไหม อ่า เออ
อ่าก็ก็แค่เรียกแบบว่ามากำจัดปลวกแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยต้องจุดธูปกันเลย
ค่ะ จุดธูปไหว้เลยจ้าและคนธรรมดาอย่างพวกเราเราไม่มีวิชาอาคมทำเองไม่ได้อาจารย์เริงอาจารย์เริงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโด่งดังมากๆเลยแถวแถวปราจีนบุรีนะคะนี่ค่ะเป็นร่างทรงประจำหมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านหนองประดู่ค่ะที่เขาไม้แก้วกบินบุรีปราจีนบุรีโอ้ยขึ้นชื่อลือนามมากเลยอาจารย์เริงมาละ ตรงนี้มีจอมปลวกแต่ไม่ได้มา ทำลายเขานะไม่ได้ทำลายจอมปลวกไม่ได้กำจัดเขาแต่ขอโชคขอลาภค่ะ
อ๋อ
สิ้นปีนี่เห็นไหมให้เลขกันเห็นๆเลยค่ะเนี่ยหยด เทียนแดงๆลงในขันน้ำมนต์มันเป็นเลขอะไรอะคุณปิ๊กดู
ก็มองออกเหมือนกันนะ
อาถ่ายรูปไว
มองอ้อกอยู่นะว่าเลขอะไรเนี่ยโอ้ยแล้วมีการชูนิ้วด้วยนะโอ้โดโดโด
โอ้โหให้กันเต็มที่เลยบอกจัดเต็มๆจัดเต็มๆนี่นี่งวดสุดท้ายเป็นไงล่ะดูกันทันไหมอะ
เนี่ยโอ้โห นี่ เหมือนบอกรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยมีตั้งหลายตัวเออ
เออให้เลขแค่นี้ไม่พออันนี้จุดธูปอะเลขธูปก็มา เลขธูปเลขขันน้ำมนต์ยังยังไม่พอ ยังไม่พอนี่เอาตลับเมตรมาอีกมาวัดอีกจอมปลวกตรงนี้ชาวบ้านบอกให้โชคให้ลาภถามวัดได้เท่าไหร่อะไรยังไงหนึ่งร้อยสิบสามเซนติเมตรชาวบ้านก็ใช้มือถือถ่ายรูปกันใหญ่เลยเขาบอกไปไปแม่มึงไปหาแผงลอตเตอรี่กัน
อืม อืม
เบาๆหน่อยนะพ่อมึงพ่อก็ซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะซื้อกันใหญ่เลยนะคะคุณวิจิตรห้อยลาค่ะอายุหกสิบสามปีเป็นชาวบ้านที่กบินบุรีนั่นแหละเขาเป็นคนที่ไปเจอจอมปลวกคนแรกเขาบอกเขามาซื้อของที่หน้าปากซอยก็เหลือบไปเห็นจอมปลวกอ่ะแล้วจอมปลวกเนี้ยพี่แกว่าอย่างนี้นะแกบอกตามจินตนาการผมตามสายตาผมมันคือพญานาค
โอ้ ไหนดูสิจินตนาการแล้วเหมือนหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมดูแล้วเป็นภาพอะไรพญานาคไหม
น่าเห็นไหมพญานาคหรือเปล่าทำไมมันหงิกหงิกงองอ เออนะน่าน่าน่าน่ะหรือมันเหมือนแบบมันมันเหมือนไม้แก่ๆที่จะกำลังจะตายอ่ะ
เหมือนกิ่งไม้อ่ะ
เออเหมือนกิ่งไม้กำลังจะตายแต่อุ้ยเราก็ว่าไม่ได้นะพี่วิจิตรแกบอกมันคือพญานาคนะ
อืม มันคือจอมปลวกเหรอ
เออมันคือจอมปลวกอะไรแต่มันคล้ายพญานาคไงคือตามจินตนาการของพี่เขาทีนี้ไปบอกย่ายายแถวนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกเออเหมือนกันเลย
อ๋อ อืม
มันไม่เคยขึ้นมาแบบนี้จอมปลวกปกติมันก็จะเป็นกองเป็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยมันแปลกก็เลยไปเชิญอาจารย์เริงอาจารย์เริงก็ให้เลขใหญ่เลย
อืม
อ่าก็ว่ากันไม่ได้นะคุณผู้ชมเราไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อ่ะเพราะว่า
ไม่ขัดศรัทธา
ใช่เขาอาจจะถูกเลขก็ได้อ่ะถูกรางวัลเบอร์ใหญ่อ่ะได้รับโชคสิ้นปี
นะ นะ